มาแต่ชิเลอร์ย้ายมาแต่ชิเลอร์
ใหญ่ป้าแต่เมืองเวียงทองพุ่น
โอ้ฮะบ่มีผู้มาช่วยบ่
หลานโซเมื่อยอยู่
ฮะ
นางนะจ๊ะรู้อันเกือบไม่มี
เออนั่นเนี่ยจ๋ากูไม่เหม เนี่ยเขาเจ้าก็จะขนใส่รถไถนี่แหละมาเต็มแล้วก็มากองนี่เนาะ
มื้อหนึ่งแสนกีบ
เอ๊ะนั่นเลยบ่ <laughs> ในยุคสมัยอ่าบูฮานหรือว่ายุคทางแบงลักซาวพี่น้องอ่าเส้นทางการเดินทางของบ่าวตุ๊กมื้อนี้เราจะไปเดินทางมุ่งหน้าสู่อ่าถ้ำกองลอท่านผู้ชมเนาะขึ้นกับเมืองคูนคำอันนี้จะเป็นเส้นทางไปอ่านครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็ไปภาคเขตภาคเหนือได้ และอันนี้แม่นเส้นทางที่เราเดินทางมาตัวนี้จะเป็นแยกไปเมืองคูนคำออกใส่อ่าทางแบงลักซาวโค้งเมืองนากายก็ได้เนาะท่าสะอาด สิบสี่ กิโลเมตรคือสิแม่นไปทางนี้เนาะแล้วเราแปะแวะเติมน้ำมันอยู่อ่าทางแบงลักซาวกับไอ้สีหอมมื้อนี้เนาะเนี่ยวีบากมาจอดท่าอยู่นี่เดินทางออกจากสองห้องแม่นอ่าเวลาเก้าโมงเนาะพี่น้องเนาะเอาโอเคท่านผู้ชมเนาะเส้นทางการเดินทางของเรามื้อนี้ยังอีกยาวไกลอ่าจุดประสงค์ของการเดินทางมื้อนี้กับไอ้สีหอมจะเดินทางอ่าไปพักที่อ่าถ้ำกองลอหรือว่าบ้านกองลอเมืองคูนคำอ่าขึ้นกับแขวงคำม่วนคือเก่าคือกันนะผู้ชมเนาะแต่ได้ก็ฝากท่านผู้ชมไปติดตามเส้นทางการเดินทางของบ่าวตุ๊กในการอ่าออกทริปในครั้งนี้เนาะโอเคโอเค ສຸກสบายดีบรรยากาศยามเที่ยงๆท่านผู้ชมเนาะตอนนี้บ่าวตุ๊กเดินทางมาฮอดบ้านนาพงเมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซเนาะครั้งแรกของการเดินทางมื้อนี้มาเห็นหมู่บ้านและก็ธรรมชาติในเขตนี้ที่มีความสวยสดงดงามมื้อนี้ได้เดินทางมาเก็บเอารูปภาพบรรยากาศในระหว่างเส้นทางการเดินทางท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือเฮือนซานที่อ่าแปลกหูแปลกตาไปจากที่สถานที่ที่บ่าวตุ๊กได้ไกลไปไกลมาอ่าก็จะมีการพัฒนาขึ้นหลายนี่ทางด้านหลังของเฮือนเพิ่นก็จะมีทิวทัศน์ธรรมชาติหรือว่าผาหินภูหินปูนเนาะตามล้อเลียบสายทางนี่จนไปฮอดอ่าพู้นแหละเมืองคูนคำท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือทางสองฝั่งทางก็จะมีเฮือนของชาวบ้านและลงไปนี่จะเป็นนา
หนีมาจากพูนแหละเขตเวียงทองเขตไซจำพรพุ่นล่ะ
เนี่ย
อ๋ออพยพอ่านยกย้ายมาแต่พุ่น
แม่น
สบายดีไหมเฒ่า
สบายดี
อ
ผักกระจักืเตาะมัดเข้า
ม จะต้องมาเข้า
แม่นน่ะ
ซุมเฮานี่เว้าเฮาเว้านี่ฮู้จักอยู่เนาะฟัง
เข้าใจบ่
ฮู้
ฟังได้เนาะ
เข้าใจ
โอ
เป็นเผ่าผู้ไทยมาแต่สวรรณเขต
้
โดย
ผู้ไทยเมืองวัง
อืม
อ่า มาท่องเที่ยวมาอันเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองแหละไม่เคยเห็น
<laughs>
อ่า
บ้านบ้านแต่เก่านี่อยู่นี่เลยบ่
บ่
มาแต่ชิเลอร์ย้ายมาแต่ชิเลอร์
ง่ายป้าแต่เมืองเวียงทองพุ่น
โอ้มาแต่เวียงทอง
เมืองเวียงทอง
เมืองเวียงทองอ่า
น่าจะเป็นแขวง
แขวงบริคำไซ
ใช่คือกัน
แขวงบริคำไซ
เออเวียงทองมาแล้ว
เมืองเวียงทองแขวงบริคำไซ
เออยังเวียงทองอยู่เนาะ
ตะกี้
แม่
บริคำไซ
ก็แขวงคำม่วนเนาะบัดนี้
เออแม่น
เป็นแบ่งแขวงแล้วก็
อ๋อ
อันเขา
ขึ้นให้ให้
ตั้งแขวงบุรีคำไชแล้วก็อยู่แขวง
ย้ายมาพี่เนาะโอ้แต่ขึ้นแต่ก่อนขึ้นคำม่วน
แม่น เมืองปากกระดิ่งเฮาแม่นบ้านสุดท้าย
อื
บ้านเฮานี่ล่ะต่อไปอีกขึ้นภูหน่อยหนึ่งก็ฮอดอันดินแขวงคำม่วน
ม อ๋อเป็นคุณคำ
เป็นบ้านคูนคำ
เออหน้า
โอ้
แฮ่งงามไป
หินน่ะ
แต่ว่าแต่ว่าบ้านสุดท้ายของเมืองปากกระดิ่งเนาะ
ธรรมศาสตร์ให้งามเนาะ
แม่น
โอ้
ไปฮอดบ้านคุณคำฮอดพุ่นไปแล้วจังแม่นอันหมดบ้านคุณคำแล้วออกฮอดเขตท่าบักไปพุ่นแล้วเป็นเมืองคำเกิด
อ๋อขึ้นกับคำเกิดอีก
อ๋อ
แม่น
เส้นทางสายนี่นี่สอดลักซาวออกเกี่ยวหน้ากายได้บ่
ได้
ไปหน้ากายได้เนาะ
ได้
โอ้และ
ไปได้
ไปได้ถือว่าทางยางนี่จนสอดพู้นเลย
แม่น
โอ้
ไปทางนี้เมื่อลักซาวออกทางนากายแล้วก็ไปทางนี้เมื่ออัน เมื่ออันทางเวียดนามทางอันแขวงหาติ่งทางนาแปออกไปพุ่น เมืองคำเกิดออกได้
อ๋อ สามารถไปได้เนาะ
แล้วก็เออ แล้วก็ไปนี่แล้วก็ออกอัน เมื่อเมืองไซจำพรเมื่อพุ่นเมื่อหาชายแดนเวียดก็ได้
อ๋อไปไสจมพรก็ได้เส้นทางตรงนี้เนาะแต่ว่าจะไปแยกกันอยู่ไสแยกอยู่หน้าหินนะบ่
ได้ แม่น ปะคา
ปาคา
เออปะคาไปฮอดอันหมดอันอันท่าบักไปแล้วมันจะฮอดอันทางแบ่งเมื่อเมืองเวียงทองไปทางนี้
โดยโดย
แล้วก็เมื่อลักซาวไปทางนี้
โอ
อืม้
มันจะมีแยกอยู่เนาะ
แม่
มีป้ายบอกอยู่เนาะ
มี
ป้ายบอกทางอยู่พี่น้องเอ้ย
มี
โอ้อันนี้
เมื่อทางพูนแห้งธรรมชาติงาม
ให้งามเนาะ
แห่งงามบ่ดีเนาะ
แม่น
โอ้
เฮาสิว่างามชุดเลยได้นี่หายังมีบ่งามมีเนาะ
บ่
ยัง
จักหน่อยอันพวกน้องไปทางอันฮอดอันเมืองคูนคำนี่เมืองทางภูผาม่านนี่ลงไปแฮ่งงาม
โอ
อืม้
เห็นหมดขึ้นภูผาม่านแล้วมันสิเห็นวิวงาม
ภูผาม่าน
โอ้
ๆแม่น
อืม
ภูผาม่านเนาะ
หนาวได้
มันก็
หนาวบ่
หนาวบ่
เมื่อเขตพุ่นหนาวได้
เออเย็นได้
ยามนี้ยังหนาวหนาวเนาะยามนี้เนาะ
เออมันเกียมสิหนาวเริ่มหนาวแล้ว
มันเป็นมันเป็นเขตภูดอยเนาะเขตภูดอยแล้ว
อืมเขตภูสูง
มันมันมันตั้งเป็น
มันอยู่สูงเนาะ
เออมันวิทย์อันวิทย์อันเมืองอันเมืองเฮาออกเมืองคำเกิดแล้วมันหนาวเลยได้ขึ้นภูไฮแล้วหนาวเลยได้
อืมมันอยู่สูง
ห้อยๆอยู่
โอ
อื
เออ ขึ้น้ภู
ม
เป็นครั้งแรกเอ้าสัมผัส
สูง
อ่า
ธรรมชาติสด
<laughs> เออ
ธรรมศาสตร์สดๆของเขตนี้
ๆเออ
แม่น
เลยเนาะ
อืม
นี่อันนี้จักต่อไว้นี่บ่มัดเข้านี่บ่
มัดเข้าหน้า
มัดเข้า
โอ้ลูกหลานเราไปเกี่ยว
นี่แหละ
ไปเกี่ยวเขาผู้เฒ่าเลยอยู่เฮือนแล้วก็ตอก
ข้าว ผู้เฒ่าเราอยู่เฮือนแล้วจักตอก
นี่แหละเวผู้เฒ่าอยู่เฮิรนจักตอก
อืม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 
<laughs>
อืม
ส่วนหลายนี่เขาเจ้าเกี่ยวเองบ่หรือว่าจ้าง
เกี่ยวเองจ้างก็จ้างผู้
เกี่ยวเอง
โอ
เรามีเงินก็จ้าง
้ เท่าใดค่าค่าแรงทางนี้มื้อเท่าใด
มื้อหนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ
กินน้ำเฮาบ่
บ่
โอ้จ้างปล่อยเลย
กุมตัวเองเลย
แม่น
เออกลุ่มตนเองจ้างปล่อยเลยแถวนี้นี่อาชีพก็คือสิแม่นเฮ็ดนานี่แหละเนาะ
เฮ็ดนาเฮ็ดสวนมันต้น
อื
อืมปลูกมัน
ม ປູກມັນ ປູກຢາງນີ້ມີບໍ່
มี
ปลูกยางก็มี
นะก็
เอา
เริ่มปลูก
เริ่ม
เริ่มแล้วเนาะ
ปลูกยาง
อืมๆส่วนหลายแล้วแม่นอ่าเฮ็ดนาแล้วก็สวนมันต้นเนาะเข้ามา สองสาม ปีนี้เนาะ
แม่น
นี่ส่วนหลายนี่เขตนี้นี่บ่บ่ค่อยได้ไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังบ่มีบ่
ก็ก็บ่อยากมีแท้ในบ้านเฮานี่ก็บ่
อ๋อ
แค่นสิว่าละเผ่าเฮามันเป็นเผ่าผู้ดอยแต่กี้แต่ปู่แต่แม่เฮามาเป็นเผ่าผู้ดอย
อืม แล้วบ่ค่อยได้ไปเนาะ
แม่นล่ะก็บ่ค่อยได้ไป มีแต่อาชีพหลักอะเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน
โอ
เลี้ยง้สัตว์
โอ้เลี้ยงสัตว์เนาะมีงัวควายไปซั่นแหละเนาะ
แม่น
ปลูกปลูกมันต้นไปน้ำเนาะฮอดยักตามยุคตาม
แม่น
อืม
สมัย
อ้าวนี่พี่น้องเอ้ยมาทางนี้เราจะเห็นวัฒนธรรมที่อ่าเจริญขึ้นหรือว่ามีแบบดั้งเดิมแล้วก็ผสมยุคใหม่นำเนาะไปทางนั้นนี่เขาเจ้าจะเอาความหมายคือเอาห่วงเข้าเลยมัดเอาเลยเข้าเกี่ยวกะเต็มกำมือแล้วก็มัดมัดมัดกิ้วๆๆทางนี้ยังใส่ตอกอยู่เนาะ
คัน คันว่าฝนตกหลายก็ก็มัดห่วงเขาคือกัน้
โอ ย้านมันหล่นเนาะ
ยันมันอืมมันเฮาปูไปนั่นนี่มันบ่แห้งก็
โอ
มัด้ห่วงเขาก็ยองไปเออมันแห้ง
อาศัยมันมักน้อยเนาะมันแห้งไว
โดย
ไวอืม
มันน้อยแล้วแห้งไว
อืม
มันใหญ่แล้วนานแห้ง
อืม
<laughs>
ฉันก็
บ้าน
ยัก
เออ
นาพง
น้อยๆเอา
โดยโดยบ้านนาพงเนาะ
อืม อืม
เมืองคำเกิดพี่น้องเอ้ย
เมืองปากกระดิ่ง
เมืองปากกระดิ่ง
อ่านเว้าผิดอีกแล้ว
แขวงบริคำไซ
เมืองปากกระดิ่งเนาะแขวงบริคำไซโอ้มีรถเมล์แล่นนี่เนาะ
หลักเก้า
เวียงจันทน์หลักซาว
เอ้ยวางทอง
โอ
อ๋อ้
หลักซาวเวียงทอง
เวียงจันทน์หลักซาว เวียงทองออกไปนั่นเนาะไปบ่ไปเบิ่งวิถีชีวิตเขาเจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
อ่ะลงไปเยี่ยมยามถามข้าวเขาเจ้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อน
เลย
อ่า
ลงไปได้เนาะเขาเจ้าบ่ว่าหยังเนาะ
<laughs>
เออว่ายังไป
เออ
เอออ่าอ่า
อ้าวขอบใจหลายๆ
เออเจ้าขอบใจหลาย
และเส้นทางเขายังอีกยาวไกลขึ้นภูไปแล้วทุกคน
อ่า เส้นทางยังยาวไกลพี่น้องโดยนี่จะมีรถแล่นตามสายทางตลอดเลยเวียงจันทน์หลักซาวโอ้ไป
เกี่ยวชมเบิ่งวิถีชีวิตของพี่น้องเรากำลังสนุกสนกับการเกี่ยวข้าวหน้าปีตรงนี้นะ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเก็บภาพบรรยากาศเนาะการเกี่ยวข้าวนาปีของพี่น้องอ่าทางหมู่บ้านทางพี่แหละเมืองปากกระดิ่งพี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้เด็กน้อยเฮ็ดหยังนี่ลิ้นหยังฮะฮะลิ้นหยัง
เล่นมาป่องดอยแล้วนี่เล่น
โอ้ลิ้นแก่งเกิบนี่ได้นี่
กีฬากีฬาพื้นบ้านนั่น
กีฬาพื้นบ้านลิ้นแก่งเกิบนี่บ่
แกว่งเกิบตั้งไว้บ่ตั้งไว้แล้วแกว่งใช่เลยบ่โอ้หาลองมึงดู
เออ ลองเบิ่ง
เฮ็ดเถอะอีลุงเบิ่งดู
เฮ้ยเออดึกใส่กันนั่นนี่บ่โอ้จังซั่นเนาะเออ นี่กีฬาแบบพื้นบ้านพี่น้องเอ้ย
ตัวเอาตัวเอาเอาเกิบเป็นเขตแดนนะ
เออเออเออ
โอ้ โอ้โห นี่หอยไว้อีก
เออ
ผู้ใดเก็บได้หลายแม่นคือผู้นั้นชนะ
เสียงปากกับเจ้าเนาะแตกต่างอะไรพี่น้องโหกลางท้องไร่ท้องนาพี่น้องกำลังพากันอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่โอ้กองข้าวมีแต่กองบากใหญ่ๆเลยพี่น้อง
อันนี้ต้นหยังเลย
ฮะ
ต้นหยัง
อันนี้ต้นปาล์ม
นั่นบอก
เออต้นปาล์มอันนี้เป็นต้นปาล์มไปเดี๋ยวพาลงเลยได้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเลาะเลยบรรยากาศกลางท้องไร่ท้องนาอาจจะตอบแสงหน่อยนึงเนาะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมลงไปเบิ่งอ๋ออ่าหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสุดท้ายระหว่างเมืองปากกระดิ่งกับต่อไปก็จะเป็นเมืองอ่าคูนคำขึ้นกับแขวงคำม่วนตัวนี้นี่จะขึ้นกับอ่าแขวงบริคำไซพี่น้องชาวบ้านในเขตนี้ก็จะพากันนี่แหละมัดข้าวมัดน้ำเนาะตามท้องไร่ท้องนาเลยนี่เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะเก็บอ่าเบิ่งวิถีชีวิตเขตนี้เขตนี้แม่เขาเจ้าเกี่ยวเอาถ้าบางบ่อนี่ถ้าสมมุติว่ามีอ่าจักปั้นข้าวก็จะเขาเจ้าก็ปั้นเอาเนาะนี่ติดกับทางกลางท้องไร่ท้องนาเลยพี่น้องอ๋อสบายดีสบายดีเอื้อย
โอ้ย
โอ้กำลังเกี่ยวข้าวคือเกี่ยวผู้เดียวนี่ฮะบ่มีผู้มาช่วยบ่
หลานเศร้าเมื่อยอยู่
โอ้หูหลานเศร้าเมื่อยอยู่เปพูเนาะลงมาลงมาลงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว <laughs> เออเกี่ยวจากมือเลยนี่เกี่ยวได้จากมือละ
สามสี่โมงแล้ว
สามสี่มือเลยเนาะเออนี่พี่น้องเอ้ยกำลังบุกบืนเลยให้ไผ่นามันเนาะเจไผ่เจมันเกี่ยวข้าวเออแถวนี้ก็เกี่ยวนะคือการเอาอ่าห่วงเข้านี่มัดคือกันเนาะ
แม่
อืมเข้าล้มพี่น้องเอ้ยเกี่ยวยากขนาดเขาล้มเนาะยากหลายเนาะเกิดหลายเนาะนี่พี่น้องเอ้ยสาวๆเพิ่นกำลังนั่งพักเอ้าคือไปสอบถามอยู่หน่อยก่อน <coughs> พักเที่ยงแล้วบ่ฮะยังโอ้สบายดีน้องสาวอ๋อมีติดดาวพี่สบายดี
สวัสดี
โอ้คือสองไอ้น้องบ่นี่ฮะ
แม่น
หน้าตาคือคือกันเนาะโอ้เป็นแฝดบ่โอ้เจอฝาแฝดดิพี่น้องนี่อันนี้ซื้อหยัง
แฟด ป๋า
ซื้อปลาผู้นี้เด้
ปู
ปูโอ้ปลาปูมีกุ้งเต้านำบ่
บ่มี
<laughs> น้องป่าน้องปูเนาะยังเรียนหนังสืออยู่ปะ
ออกแล้ว
ออกแล้วบ่ได้เรียนแล้วโอ้ออกห้องใด
มสาม
มสามโอ้อันนี้เด้
มสาม
มสามคือกันโอ้เฮียเออเฮียนำกันนี่เนาะฝาแฝดพี่น้องอายุจักปีแล้วนี่
สิบสี่
โอ้สิบสี่ปีเนาะมสามออกแล้วพี่น้องไงมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวช่วยช่วยข้าเจ้าบ่หรือว่าเกี่ยวข้าวเฮือนตัวเอง
เพื่อนตัวเอง
เฮือนตัวเองเลยอันนั้นแม่บ่
บ่เอื้อย
บ่แม่นเอื้อยเออเบิ่งเอื้อยหัวอีกอีกอยู่เนาะโอ้ดัดฟันมาสองเลยอ่านี่เป็นตาม่วนเนาะสามคนเท่านี้บ่เกี่ยวข้าวนี่มีจะคนเกี่ยวข้าวนี่
มีหลายแต่เขาขึ้นเศร้าแล้ว
พักผ่อนแล้ว โอ้รับจ้างบ่เขาจะมารับจ้างบ่มาช่วยมาช่วยซื่อๆมากินข้าวเฮือนไปเฮือนมันบ่หรือว่าเจ้าภาพเลี้ยง
จะภาพเลี้ยง
โอ้มีหยังในอาหารอาหารเจ้าภาพเลี้ยงนะ
โอ้โห
บ่ฮู้
เขายังเฮ็ด
เขาเจ้ายังเฮ็ดอยู่เมื่อวานนี่กินหยังเมื่อวานนี่ฮะเลี้ยงคนงาน
จือ
มีแต่หัว <laughs> อ่าเมื่อยบ่เกี่ยวข้าวนะฮะเมื่อยอยู่เนาะโอ้น้องปลาน้องปูพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่หยังคือมีติดติดดาวเองนี่
สิว
มันเป็นสิวเราเอาน้ำมาติดโอ้ก็มีเสน่ห์ไปอีกอย่างนะพี่น้องเนาะนี่มานอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเฮือนอยู่ไสอยู่ไกลบ่โอ้ใกล้ๆนี่เลยอ๋อวิวงามเนาะใกล้ๆนี่ติดอ่าทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้น้องปูน้องปลาเพิ่นมาเกี่ยวข้าวแต่ว่าถึกจังหวะเพิ่นพักผ่อนเลยมาสัมภาษณ์เนาะสาวบ้านใดก็
นาพง
นาพงเนาะเมืองปากกระดิ่งบ่โอ้แขวงบริคำไซได้พี่น้องเอ้ยนี่ได้นี่มาเจออ่าน้องๆเพิ่นเนาะต่อไปเพิ่นก็สิเป็นผู้สาวแล้วนี่อ่าสิบสี่ปีแล้วเนาะอีกสิบอีกอ่าสี่ปีเป็นสิบแปดปีเพิ่นก็อ่ากลายเป็นผู้สาวแล้วอันนี้ก็ผู้สาวกำลังขึ้นใหม่เป็นฝาแฝดอีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะได้กลายมาเจอสาวฝาแฝดอ่าทางบ้านนี้อันนี้ถ้าเจ้าเป็นชนเผ่าหยัง
ดีแล้ว
ฮะชนเผ่าหยังเป็นเป็นเป็นเมยบ่ไทยเมยบ่ไทยแมนฮะบ่ฮู้บ่ฮู้เลยเอ่อบ่ฮู้เนาะถือถือพุทธบ่ศาสนาพุทธบ่มีวัดบ่มีเนาะอืมใช่เสียงสำเนียงจะเว้าจะเว้าแนวใดเว้าให้ฟังหน่อยดูฮะ
ยังแล้วแม่
ก็เว้าหน่อยแม่อืมเว้าคืออ้ายนี่บ่คือว่าบ่คือ
บ่คือ
เว้าได้เลยเอ๊ะเดี๋ยวเลยไปก็เลยบ้านไหนนี่บ่
ตีโม
อีโม
ตีโม
ตีโมเออไปใส่นี่ได้ไปใส่ตีโม
โดย
ตีโมแล้วไปใส่
โดย
คำว่าสบายดีเด้
ก็สบายดี
สบายดีคือกันกินข้าวเด้
อันเกิม
อันเกิมโอ้อันเกิมกินข้าวพี่น้องเอ้ยอย่าออกทางอย่าออกทางเวียดนามเนาะแม่นบ่ดิโมอันเกิมอืมคันบรูนี่จะโดยเด้เจ้าคันบรูนี่เออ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 มื้อนี้กินข้าวกับหยังอันเกิมกับหยัง
นางรู้อันเกิมไม่มี
ยังยังยังบ่ฮู้ว่ะจังซี่บ่เออยังบ่ฮู้สิกินข้าวกับหยัง
เลย
เออเว้าใหม่ดูมันได้ก็ฮะ
นางน่าจะรู้อันเกิมไม่มี
เออนั่นเนี่ยจ๋ากูไม่เหม โอ้ม่วนพี่น้องมื้อนี้นะ มาหยอกน้องๆพุ่นเนาะแถวนี้เขาเจ้าเว้าแนวนี้หมดเนาะ
โดย
โอ้เว้าแบบนี้มาเลยสำเนียงจังซี่ท่านผู้ชมเนาะ โอ้คักหลาย ฮะเขาเล่าว่าหยังน่ะ
เราสิมาปะแล้ว
เออเราสิมาปะแล้วเด้อ อืม อ้าวขอบใจเด้อน้องสาวทั้งสองน้องปูน้องปลาอ่าถ้าเบิ่งในคลิปเด้อ อ่าสองอ้ายวิถีลาว
ส่องอะไรก็
วิถีลาว
วิธีลาว
แม่นแหละ
เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง
อ่า เออเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเด้อ
เลย
เดี๋ยว ประมาณอ่าอีกประมาณ สองสามมื้อพุ่นแหละถึงจะได้ปล่อยคลิปลงเพื่อตัดคลิปอีก อ่าขอบใจบ๊ายบาย โอเค โอ้พอดีซ้ำกันเลยพี่น้องเลยอ่า มาถึกจังหวะ น้องสาวเพิ่นเพิ่นเขินเพิ่นอายพี่น้องเลย มาสัมภาษณ์เนาะแถวนี้จะออกเป็น คืออ่า เว้าอยากคือเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้เห็นนะ เป็นชนเผ่า ก็เลยพาท่านผู้ชมมาอ่าศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต ของคนลาวในชนบท เนาะมาถึงจังหวะตอนเที่ยงเพิ่นกำลังพักเที่ยง ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ กองข้าวบักใหญ่คลึบอยู่ นี่เนาะ บางคนนี่ก็พักแล้วบางคนนี่ก็ยัง อ่าโตธรรมชาตินี่พวก ธรรมชาติที่สวยงามพี่น้องเอ้ย นี่ เขาเจ้ากำลังพากันขึ้นกินข้าวกินน้ำเนาะ โอ้วิวติดภูติดผาเลย เพิ่นว่าเขตนี้นี่ยังยังอ่าฮ้อนๆอยู่ถ้าสมมุติเราขึ้นไปภูผาม่านทางเทิงพุ่นเนาะ อ่ามีจะมีจุดชมวิวแล้วก็อากาศจะเปลี่ยนแปลงไปเลยจากทางลุ่มพี่จะหนาวโลดเนาะ อากาศจะเริ่มหนาวไปเลยได้ นี่ชาวบ้านเพิ่น อ่า เอาเข้ามากองอยู่นี่ คือซีเมนต์อ่าใส่รถไถเด้ ยังเต็มรถไถอยู่พี่น้อง เออยังแบบ มัดห่วงใหญ่ๆเนาะบางบางอันก็ มัดห่วงน้อยๆแล้วก็เอามากองนี่ต้องได้ใช้ ตีรถไถเล็กจังซี่ได้เนาะมันจังอ่า บ่ล่มดินหรือว่าไปได้สามารถไปได้ นี่เขาเจ้าก็จะขนใส่รถไถนี่แหละมา เต็มแล้วก็มากองนี่เนาะ กองเต็มเลยนี่ โอ้ ลึกอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศของ อ่าเพิ่นนี่ใน เขตนี้นี่ถือว่ายังแบบดั้งเดิมโอ้เด็กน้อยกำลังเล่นลิ้นในกลางท้องไร่ท้องนา เนาะ โอ้ใกล้สิแล้วแหละ ฮะ โอเค โอ้ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ <laughs> ตอนแรกก็แล้วแล้วเนาะ <laughs> สู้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  <laughs> โอ้เข้ากับงาม มากดกห่วงนาดี พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งจุ่มใหญ่ ชาวบ้านเขตนี้เนาะแตกต่างแถวนี้จะเกี่ยวเอา เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเต็มมือแล้วก็ เอาห่วงเข้าพัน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  สบายดีอืม <laughs> โอ้พักผ่อนวันนี้นั่งพักผ่อนโอ้มาเกี่ยวแต่เช้าผมบ่ฮะ
อายเลย
<laughs> อายพี่น้องไงโอ้นี่เอาติ๊กน้ำนี่เนาะมา
น้ำเย็นแช่น้ำก้อนบ่นี่
น้ำเย็นๆแล้วนี่เนาะกินได้ปะฮะกินน้ำได้ปะน้ำนี่ <laughs>
อายบ่
เอ้า
เพื่อเห็นหน้าน้อยเดียว
โอ้เห็นแต่น้ำเดียวซื้อยังเนี่ยบะ
อย่าได้นะ
อย่าไล่นะ <laughs> พูดไปแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
พูด
เฮ้ยมีเยอะหัวจักนี่กะไป
เออมาเกี่ยวเข้า หลายคนนะพี่น้องเต็มเลยเทียนนี่เนาะเพิ่นขี้อายอ่า
ให้เฮิรนเดียวบอกหลายคนแท้
สบายดีโอ้ทางผู้หญิงผู้ชายเนาะเต็มเลยเกี่ยวเข้าเนาะ
เออเกี่ยวเขา
เออรับจ้างบ่นี่ฮะแม่นบ่มารับจ้างนำบ่
ยากแล้ว
เออรับจ้างเกี่ยวข้าวเนาะผู้
แต่พ่อจะหลายคน
ทั้งยิงทั้งชายพี่น้องไงเต็มเลยเออ
อ้าวเฮาเกี่ยวบ่รอให้มันบ่ายเฮาอยู่ผู้เดียวออก
เออเกี่ยวผู้เดียวเลยทางนี้เนาะ
อ่ะ
โอ้คักหลายบรรยากาศพี่น้องไงวันเท่าไรเนี่ยเขาเจ้าจ้างเนี่ยฮะโอ้มือละแสนโอ้กิน
คนเหลือหายเลย มือหนึ่งแสนกีบ
กินข้าวเองบ่หรือว่ากินนะเขาเจ้าโอ้ข้าวเองเลยโอ้ทั้งยิงทั้งชายพี่น้องไงเต็มเลยกลางท้องไร่ท้องนาเนาะ
อ่าเกี่ยวข้าวไปนำฟังเพลงไปนำคักแล้ว
ฟังเพลงไปพร้อมบรรยากาศ
มือหนึ่งแสนกีบ
เอ๊ะเอ๊ะนั่นเลยบ่
บางคำก็มีเฮาเจอนำได้
เอ๊ะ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 ไปว่าหลายๆหลายๆประมาณนี้ป่ะ
จังว่า
เราก็บ่เข้าใจคือกันเนาะบางคำก็ได้เดี๋ยวทางนี้แต่กับผู้บังคับเจ้ามีความสามัคคีกันได้พี่น้องเอ้ยเกี่ยวเข้านี่ถือว่าจ้างวันละแสนนี่ถือว่าคุ้มเนาะมันก็จะเกี่ยววับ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 แป๊บเดียวนี่สิคุ้มคันแหละ
กายคุ้มกายคุ้ม
เออกลายว่าคุ้มเนาะเออเข้าใส่คือเป็นแนวนี้นี่เข้าเขาเจ้าเอิ้นเข้าอีสังอันนี้
เอาไปน้อย
เข้าไก่น้อย
อันนี้บอกเข้าไก่น้อยนะ
โอ้นี่นี่นี่เข้าไก่น้อยนี่เห็นแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ปุ่มปุ่ม
เม็ดปุ่มๆนี่เคิ้นว่าเข้าไก่น้อยนี่เนาะที่อ่าคนเขตทางภาคเหนือเฮามักมักจะปลูกถ่ายผู้เสื้อเหลืองเห็นบ่เออ
อ๋อถ่ายหมดเลย
ถ่ายมาทุกคนเลย
บ่มีเฮาในกล้องเฮาเครียดเด้อ
<laughs> เออแม่นแล้ว
โอ้แน่นอนได้
ถ่ายมาทุกคนเลยได้
บันเฮาบันเฮาไปเบิ่งบันมีเห็นบ่โอ้คือบ่เห็นเฮาเนาะหัว
อืม เออบ่ได้ได้พี่น้องเนาะซ่องอ่าวิถีลาวกับทีมงานชนบทสองสองเด้อแม่นละ
ตามเด้อคันจะเห็นตัวเองเด้อ
อ่าคันจะเห็นตัวเองติดตามโลด
แม่นเข้าไปเบิ่งจะเห็นรถ
อ่านี่
แม่นแม่นทีมงานชนบท
ติดตามอยู่บ่แน่มื้อนี้มื้อนี้มายามฮอดถึงที่ถึงบ่อนเลยได้นี่ได้ โดยขอบใจหลายๆโอ้วันนี้มาเจอ เอฟ ซี พี่น้อง อ่านี่กำลังพากันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำอยู่เนาะ นี่น่ะ จวดจวดเลยพี่น้องเลย
เอาผู้นั้นละเมิดก่อนแล้ว
ค่อยๆเด้อ ผู้ใดผู้ใดเป็นเจ้าของนี่นะ เจ้าของเจ้า
อ๋อผู้
อ๋อ เออเจ้าของต้องเป็นผู้พาเฮ็ดด้วยเนาะ เออพา
พาขึ้นแล้วก็ขึ้นนู่นแล้วนี่
อ่าอ่าอ่า <laughs> โอ้คุ้มมาลีพี่น้องเลย
ยับยับยับไปฮอดพุ้นเลย
ไวอีหลีเนี่ยเบิ่งนี่ บับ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 ไปเลย สะอ่อนเนาะข้าวไก่น้อยเขาเจ้าใส่ข้าวไก่น้อยหมดเลย โอ้ ซ้ำนี่แหละสุกเลยเนาะข้าวนี่เนาะบ่ปล่อยให้มันเหลืองหลายเนาะ เออซ้ำนี่แหละพอดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้คือทางบ่ได้คือแถวเฮาเลย แถวเฮานี่ต้องให้มันสุกๆกว่านี้นี่อันนี้มันเพิ่นนี้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วจำ
เออเออ
เขามันจะนุ่ม
คักไอ้น้องนะ
เข้าไก่น้อย
เกี่ยวไปบับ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  ความมาไว แมงมันคือสิหลายเนาะแถวนี้เนาะ
แมงมันก็ได้เลย
โอ้เขาเจ้า รู้รู้รู้ไป
เกี่ยวเข้านี่รถแมงมัน
โอ้บ้านนี่ปลุกยาวๆไปตามพุ่นเลยเนาะ สิบเอ็ดโมงพี่น้อย ตอนนี้สิบเอ็ดโมง ชาวบ้านกำลังขึ้นแล้ว เอาจะได้ก็ขอให้แล้วไวๆเด้อขอมาขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้อมาสุขุสุคนเด้อ
ใจเด้อ เดินทางต่อก่อน
อ่าอันนี้แหละเก็บ รูปภาพบรรยากาศประเพณี ของชนเผ่าลาวเฮาเนาะ ในเขตทาง เมืองปากกระดิ่งเออนี่เอาทางนี้ก็ได้เข้ากล้องน้ำกัน
สามคน
เอาสู้ๆเด้อ
เฮือน้อยนึงพอดีฮอดพุ้นเลยแล้วปุ๊บปอตัวยาวแล้วฮอดกกไม้พุ่นแล้ว
ที่เล็กอะไรเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าเกี่ยวเข้าไว้แถวนี้ วับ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 โหลดแป๊บเดียว โอ้ สิบเอ็ดโมงบางคนก็ขึ้นแล้วปกตินี่รับจ้างนี่ขึ้นประมาณจักโมง ขึ้นแล้วป่ะนี่สิบเอ็ดโมงแล้วขึ้นเนาะตอนแรกลงจักโมง โอ้เลิกห้าโมงป่ะ เออนี่เจ้าของนาพี่น้องไงแต่ละปีได้ลายบ่แม่ ได้ลายบ่เข้าแต่ละปี
หน้าบ่ลายดิ
จักกระสอบนั่น ฮะ
หน้าบ่ลายได้หกสิบสิบ
โอ้ประมาณหกเจ็ดสิบกระสอบ
แม่
ส่วนลายนี่เข้าเข้าใส่แต่เข้านี้เนาะ
เจ็ดสิบกระสอบเข้าไปน้อยทั้งนั้นเลย
เป็นตาเซ่บนี้ได้เข้านี่นะ
พันเข้าพันเดียวเลยเนาะ
แม่
พันเดียว
โอ้แม่แม่เหยียบเข้าแม่ <laughs> ไปขอบใจหลายๆเด้อ โอ้เริ่มขึ้นเลยได้พี่น้องไอ้ผู้ เออ เจ้าของหน้าสิตกข้างหน้าแหละ ไปเฮาก็ขึ้น ขึ้นพร้อมกับเจ้าเลยได้นี่เลย โอ้ คักอะไรได้นี่ได้สิบเอ็ดโมงขึ้นแล้ว บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ทางนั้นกำลังพากันหลั่งไหลขึ้นไปเนาะอันนี้คือรูปภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยในระหว่างเส้นทางการเดินทางแวะเอาบรรยากาศกลางทุ่งไร่ทุ่งนา เนาะมาให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสได้ติดตามรับชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกัน ในเขตบรรยากาศของหมู่บ้านเพิ่นนี้เนาะ